หิมะตกวันนี้ หิมะทำสวน วันแรก ดูนะ นิดหน่อย หนาว ทุ่งนา ฟาร์มกวาง ทำโอทีวันแรกของเดือน อาทิตย์ วันอาทิตย์ ตอนนี้ก็ 8 โมง 20 ไปซื้อของ ไปโอนเงิน <laughs> ลุกแล้ว
카드나 지문을 대시면 출근이 확인되었습니다.
หิมะตกน้อยๆ อ่อนๆ พาเลทพลาสติก ฝั่งนู้นเป็นกล่องเป็นตะกร้าพลาสติก นี่แหละครับที่ทำงาน เข้าประตูนู้นดีกว่า นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราจะออกไปดูหิมะกันนะครับ เราดูนะ โอ้ย โอ้โห เยอะมาก แป๊บเดียวเนี่ย เม็ดใหญ่เลยตอนเนี้ย <laughs> เต็มทุ่งนาเลย เรียบร้อยดีครับ เย็นเจี๊ยบ